สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ริม Channel ครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ผม warp มาจากบ้านนะครับมาอยู่ที่ เมืองชุมแพนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ เอ่อที่จริงผมมาตั้งแต่เช้าแล้วครับมาทำงานที่นี่นะครับแล้วก็ พอดีว่าจะไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรหรอกแต่พอดีมันเสร็จแล้ว ตอนนี้ เสร็จไวกว่าที่คิดแต่ที่จริงคืองานน้อยนั่นแหละครับ เสร็จปุ๊บก็เลยหาคอนเทนต์ทำดีกว่า แล้วตอนนี้ผมก็เจอคอนเทนต์หนึ่งก็คือผมมันจะมีน้ำตกน้ำตกหนึ่ง ห่างจากชุมแพยี่สิบกิโล นะ โอเคเดี๋ยวลองไปดูกันว่า มันจะเป็นยังไงน้ำตกอะไรนะนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ เจอเด็กเต็มเลย โอ้โหวุ่นวายกันเลยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ จากตรงนี้โอ้โหตรงนี้สวยมากทุกคน โคตรชอบเลยบรรยากาศอย่างนี้นะครับ โอ้โหจากตรงนี้อีกสามกิโลนะเราก็ถึงแล้ว ไม่รู้จะหมู่หรือจ่านะโอ้ตื่นเต้นเว้ย สวยมากเลยครับทุกคน ผมชอบแบบนี้มากเลย บรรยากาศชายทุ่งนะแล้วก็มองเห็นภูเขาด้านหลังเนี่ย เป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากเลยครับ สวยสวยสวย ว้าว สวยมากครับทุกคน โอ้โห สุดยอดเลยผมอยากขึ้นไปตรงนู้นน่ะ ผมอยากขึ้นไปตรงนู้นอยากไปหมดเลย โอ้โหสุดยอดครับทุกคนผมขอถ่ายรูปนี้มุมนี้สักหน่อยแล้วกัน มาถึงแล้วครับทุกคน มาถึง จุดที่เขาบอกว่าเป็นน้ำตกแล้ว แต่ทุก แต่ผมยังไม่เห็นเลยอะ ผมเห็นแต่ป่า น้ำตกอยู่ไหนอะ ตรงนี้ ทางไปวัดถ้ำพระ แต่ผมไม่เห็นน้ำตกเลยอะทุกคน ตรงนู้นเป็น จุดที่เจ้าหน้าที่อยู่นะครับแต่ผมไม่เห็นเจ้าหน้าที่เลย โอเค มันอยู่ตรงนี้ มาแล้วครับ ผมได้ยินแต่เสียงจักจั่นครับทุกคน ผมจะลองเดิน <laughs> ตามเส้นทางนี้ดูนะครับ ได้ยินแต่เสียงจักจั่น จุดนี้ทางยังชันนะทุกคน ถึงขนาดต้องมีราวอ่ะ โอ้ทุกคนดูดิ ตรงนี้ทางสร้างใหม่นะ ลองดู โหจักรจันทร์ ไปแล้วอะ ทุกคนครับ ผมเดินมา ตามทางใช่ไหมอะจากด้านล่างขึ้นมาถึงข้างบนนะครับ แล้วก็ มาถึงป้ายนี้ครับ ไปป่าห้ามผ่าน ครับ นี่ เราลงกันดีกว่าครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็เดินลงมาถึงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เนาะ วัดก็อยู่ตรงนู้นที่ผมเดินลงมา ผมมาเจอจุดหนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเดินลงไปดูว่ามันใช่น้ำตกหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะใช่น้ำตกนะครับทุกคน โอ้ ใช่เลยครับทุกคน นี่แหละครับธารน้ำตก แห้งๆยาวลงไปถึงนู่นเลย หวังว่าหน้าฝนคงจะมีนะครับ ก็สรุปไปที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ผมพาทุกคนมา ไม่เจอน้ำนะครับแต่เจอภูเขาแล้วก็เจอวัดซึ่งเข้าไม่ได้ด้วยแล้วก็เจอแหล่งน้ำไม่มีน้ำ ร้อนมาก แล้วก็เปรี้ยวมาก อยากบอกว่า น่ากลัว เป็นกำลังใจให้ด้วยทุกคนอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้ว